เมื่อผู้ป่วยรับประทานโปรตีนไม่เพียงพอ จะมีอาการดังนี้ 1. เราจะอยากกินอาหารหวานๆมากขึ้นและหิวบ่อย ทุกคนลองสังเกตนะคะ เมื่อเรารับประทานโปรตีนน้อย หรือไม่เพียงพอ เราจะมีอาการหิวบ่อย กินอะไรก็ไม่ค่อยอิ่ม เราจะรับประทานอาหารได้มากขึ้นกว่าเดิม เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินโปรตีนน้อยเกินไป หรือร่างกายขาดโปรตีน สมองก็จะกระตุ้นทำให้เรารับประทานอาหารได้มากขึ้น เพื่อจะเอาสารอาหารมาทดแทนโปรตีนที่ขาดไป ซึ่งจะทำให้เราหิวบ่อย กินอาหารจุกจิกตามใจปาก บ่อยขึ้น และอาหารที่เราอยากจะกิน ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารประเภทของหวาน ถ้าผู้ป่วยมีอาการดังนี้ แปลว่าร่างกายของผู้ป่วยกำลังขาดโปรตีนหรือกินโปรตีนน้อยเกินไป ซึ่งผู้ป่วยควรกินโปรตีนให้มากตามความต้องการของร่างกายเรา เพื่อจะทำให้เราลดอาหารหวาน และไม่กินจุกกินจิก เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้ป่วยเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ครูรุ่ง ลาก่อนมะเร็ง